สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวความเคลื่อนไหวที่เป็นกระแสฮือฮามากๆนะคะ ของนุศราต้อมคำมาฝากกันค่ะ เมื่อมีคนนะคะเห็นว่านุศราต้อมคำนะคะ ไปปรากฏตัวที่ลีกตุรกีนะคะ โดยหลายๆคนนะคะก็ตั้งคำถามต่างๆนานาว่าทำไมนุศราต้อมคำนะคะถึงไปปรากฏตัวที่ลีกตุรกีค่ะ หรือว่านุศราต้อมคำเนี่ยจะไปเล่นลีกที่ตุรกีนะคะ และที่สำคัญนะคะนุศราต้อมคำเนี่ยไปตุรกีครั้งนี้เนี่ยก็ไปร่วมชมการแข่งขันของทีมซาริเย่ด้วยค่ะ ยิ่งทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างพากันคาดเดาว่า หรือทีมซาริเย่จะจ้างนุศราต้อมคำไปเป็นมือเซตให้กับน้องเพียวและน้องบิ๋มได้ตบแบบสนั่นในลีกตุรกีค่ะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าในปีหน้าหรือว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยนุศราต้อมคำเนี่ยเขาก็เซ็นสัญญากับลีกที่อเมริกาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพที่อเมริกาในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ก็ในเรื่องของการเซ็นสัญญาเล่นกับซาริเย่เนี่ยอันนี้ก็ตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเขาจะเซ็นสัญญากับซาริเย่จริงหรือไม่ แล้วก็ในรูปแบบของสัญญานั้นน่ะจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ถามว่าโอกาสในการที่จะไปเซ็นสัญญาแล้วก็เล่นให้กับซาริเย่มีไหม ก็มีค่ะ แต่ลีกตุรกีเนี่ยมันจะหมดในช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งถ้าจะเอาตัวนุศราไป อีก สอง หรือ สาม แมตช์ที่เหลือจากการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วย อะไรมากมายให้กับทีมซาริเย่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอันนี้ความคิดของทาง Volley Crazy เองนะคะ คิดว่าทางนุศราต้อมคำเนี่ยเขาอาจจะ แค่เพียงเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าอย่างนุศราต้อมคำเองเนี่ยทางเว็บไซต์ของลีก วอลเลย์บอลที่อเมริกาเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่านุศราเนี่ยเล่นให้กับอเมริกา แล้วก็ใส่เบอร์หมายเลข แปดสิบแปด ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีการยืนยันจากทางเว็บไซต์แล้วเรียบร้อยว่านุศราไปแน่นอน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเซ็นสัญญาซ้อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะได้เห็นนุศราต้อมคำลงไปเล่นร่วมทีมกับเพียวอัชราพรและบุมบิ๋มชัชชุออนที่ลีกตุรกีหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ไม่ว่านุศราเนี่ยจะได้เล่นลีกตุรกีหรือไม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ที่นุศราเนี่ยได้เดินทางไปที่ลีกตุรกีนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอเพียวกับบิ๋มนะคะ ได้มีการพูดคุยและให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจรุ่นน้องก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ และถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนุศราอาจจะแค่ไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะมองไปว่านุศราไปเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันลีกในปีหน้า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือจะมองว่านุศราเนี่ยอาจจะแอบเซ็นสัญญากับทางซาริเย่สองนัดสุดท้าย ก็ไม่แน่นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ และนี่เธอก็ถ่ายรูปคู่กับเพื่อนของเธอนะคะ นั่นก็คือทอรี่ดิกสันนะคะ ตัวบอลเร็วของอเมริกาค่ะ เพราะว่าเธอทั้งคู่เนี่ยเคยอยู่ทีมเดียวกันตอนสมัยเล่นลีกอาชีพค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ว่านุศราจะตัดสินใจเล่นลีกที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนุศราต้อมคำค่ะ แล้วก็ขอให้นุศราต้อมคำประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ทางรายการ Volley Crazy พร้อมที่จะเชียร์และสนับสนุนเต็มที่ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ